ก่อนจะลุกเราต้องผ่านซึ่งการล้ม ก่อนจะคมเราต้องผ่านซึ่งการทื่อ ก่อนจะเก่งเราต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนมีชื่อเราต้องผ่านการฝึกตน ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริญาณวิเทศหลวงหรือหลวงพ่ออาจารย์พระมหานวลวัดพุทธาราม ฟินแลนด์ เป็นต้น และความอวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการนาวาวังทอง ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ภาคเช้า สามสิบนาทีโดยประมาณ ออกอากาศทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพมีพ่อครูบรรลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา และเวลา สิบสาม ถึง สิบสี่นาฬิกา อันนี้เฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์สองวัน และสถานีวิทยุสสววัดฝายหินมีท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเป็นผู้อำนวยการ ออกอากาศเวลา สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกา วันพุธ สิบสี่ถึงสิบห้านาฬิกาวันศุกร์และวันเสาร์ และ สิบห้าถึงสิบหกนาฬิกา วันอาทิตย์ เอาละวันนี้ ก็ เหมือนเดิม คือบันทึกเสียงล่วงหน้ามาจากวัดพุทธาราม เฮลซิงกิ ประเทศ ฟินแลนด์ สองสามวันที่ผ่านมาก็ ไปบันทึกบนเรือ ไวกิ้ง จาก เฮลซิงกิไปสต็อกโฮล์ม ประเทศ สวีเดน ปรากฏว่า ได้สองรายการ นอกนั้น ไม่มีเสียง บนเรือมัน อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียร แต่ที่สถานีที่ที่ท่าเรือนี่โอ้ อินเทอร์เน็ตแรงมากดีมากแต่พอขึ้นไปบนเรือเนี่ยมัน มัน คงจะใช้กันมากว่า หรือยังไงเนี่ย ปรากฏว่า ได้ไปสอง รายการ แล้วนอกจากนั้นไม่มีเสียงเลย เออ ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าบ่มีเสียงบ่มีเสียงนี่นะ <laughs> เสียงบ่มี <laughs> โยมเปรม โยมเปรม โยมเปรมใจ อืม โยมเปรมใจจากสันปะตอง <laughs> บอกเสียงบ่มีค่าว่ะเออ เสียงบ่มีเจ้านี่นะโอ้ บันทึกไปแล้ว หนึ่งรายการ ทดลองดูอีก แฮม เออเออเออหลับก่อนหลับก่อน เข้าไปหลับไปนอนเสร็จแล้วตื่นเช้ามาลองทดลองดูอีก เออ มีเสียง ก็เลยทำอีกหนึ่งรายการ ปรากฏว่าทำเสร็จรายทำไปยังไม่ทันจบ เสียงไม่มีอีกแล้ว อืม ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าเสียงไม่มีก็เลยหยุด <laughs> เออ จากนั้นมาก็ ไม่ไม่มีก็เลยไม่ได้ทำ นะเอามาทำวันนี้ไม่เป็นไร กลับมาที่วัดนี้อินเทอร์เน็ตแรงมากดีมาก สบายมากเลยคราวนี้ วันพรุ่งนี้วันศุกร์ ห้า รายการมีสี่รายการแต่ว่าทำห้าครั้งเพราะว่า เนี่ยนาวาวังทองนี่เดี๋ยวมีภาคบ่ายอีก เอ่อหนึ่งชั่วโมง วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีภาคบ่ายหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าที่ วัดพระธาตุดอยสุเทพก็ออกวันศุกร์กับวันเสาร์หนึ่งชั่วโมง ในวัดฝายหินก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย นะ หนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน ดังนั้นก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ต้องทำห้าครั้ง สี่รายการได้ทำห้าครั้ง ตอนช่วงเช้าก็ สามสิบนาที ไปช่วงบ่ายหนึ่งชั่วโมงนี่นะ เฉพาะรายการนาวาวังทองนี้ รายการ นาวาวังทองวันนี้ก็ มาถึงตอนที่ วิธี แก้ไขนายเวร จากการทำแท้ง ตามในหนังสือหลักการชาวพุทธหน้าแปดสิบเก้า การทำแท้ง แต่ปะนาธรรมาสเอาไว้ว่า ก่อนจะลุกเราต้องผ่านซึ่งการล้ม ก่อนจะคมเราต้องผ่านซึ่งการทื่อ ก่อนจะเก่งเราต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนมีชื่อเราต้องผ่านการฝึกตน เออนี่ อันนี้ก็ จะต้องมีการฝึก ว่าไปแล้วนี่นะ จะต้องมีการฝึก นี่อย่างอย่างวันนี้วิธีการแก้ไข เจ้ากรรมนายเวรจากการทำแท้งเนี่ย โอ้ มันจะต้องฝึกนะเนี่ย นี่เรื่องของเรื่องมันเนี่ย อืม วันนี้ ไม่ทันไม่มีเวลา ในการที่จะ เขียนบทประพันธ์ปะหน้าธรรมะ ก็เลยเอา ของเก่าที่ มีนักปราชญ์ท่านประพันธ์ไว้แล้ว อันนี้ก็ของท่านนายพลนเรศจิตรักเนี่ย ก่อนจะรุกเราต้องผ่านซึ่งการล้มนี่นะ ท่านนายพล นเรศจิตรัก เป็นผู้ประพันธ์ขอโมทนาขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย อืมงาดูเนื้อหาสาระ ของธรรมะในวันนี้กัน แม้ว่าบุญ จะเป็นสิ่งที่ มีความจำเป็นมากสำหรับผู้ที่ล่วงลับไป คือคนที่ตายไปแล้วเนี่ย จะต้องมีสองอย่างที่ติดตามตัวอยู่ตลอดนี่นะก็คือบุญกับบาป อืมแต่ถ้าจะได้ไปในทางดีนี่ก็ต้องอาศัยบุญ อืม อืม ถ้าบาปก็จะเดือดร้อน อืม ตามหลักก็ต้องเดือดร้อนอยู่ในเมืองคนนี้ด้วยแล้ว อยู่แล้ว ละไปในโลกหน้าก็เดือดร้อนอยู่งั้นเนี่ย เดือดร้อนวุ่นวาย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องฝึก นี่นี่มันจะต้องฝึกนะ แม้ว่าบุญนี่มันจะเป็นที่ สำคัญกับผู้ล่วงลับไปแต่ก็ยังมีเหล่าชาวทิพย์บางจำพวก ที่ไม่ยอมรับบุญ คือดวงวิญญาณที่ ระเหเร่ร่อน ดวงวิญญาณที่เป็นสัมภเวสีนี่นะยังไม่ได้เกิดไม่ได้ ผุดไม่ได้เกิดนี่นะ ก็ ต้องอาศัยบุญไปช่วย นี่ คือบุญที่ ลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายทำ ส่งไปให้ทำไปช่วยเหลืออุปถัมภ์ จึงจะได้พ้นจากบาป ไปสู่บุญพ้นจากที่ทุกข์ยากลำบากไปสู่ที่ดี แต่วันนี้ไม่ใช่ของง่าย มันมีชาวทิพย์บางจำพวกไม่ยอมรับบุญ ก็คือดวงวิญญาณที่เราเราเรียกว่าทิพย์นี่ก็คือหมู่เทวดาหรือหมู่ ผีสาง เปรต อสุรกาย สัตว์นรก อย่างพวกนี้นะ นี่เขาเรียกชาวทิพย์ คือมันเป็น มีแต่วิญญาณ ไม่มี รูปเนี่ยไม่มีรูปไม่มีตัวไม่มีตนเนี่ยแต่เป็นชาวทิพย์ ที่เรียกว่าเป็นชาวทิพย์เนี่ยเพราะว่า มันเกิดมาโดย ไม่มีครรภ์ไม่มีไข่ไม่ต้องไปเกิดในครรภ์ไม่ต้องไปเกิดในไข่ หรือในเถ้าไคลหรือใน ที่ชื้นแฉะ แต่เป็นประเภทที่สี่เขาเรียกโอปปาติกะ เกิดผุดขึ้น อย่างไปตกนรกเนี่ยนะไม่ใช่ว่าจะ ไปเกิดในครรภ์ของใครที่อยู่ในนรกก็ไม่ใช่นะ มันจะไปเกิดในไข่ใครจะไม่มีไข่อยู่ในนรกนะ <laughs> มันผุดขึ้นเลย นี่ ปั๊บก็ อยู่ในนรกนั่นแล้ว ปุ๊บปั๊บก็เป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์แล้ว เออ แต่ นี่ยังไม่ได้ไปนรกยังไม่ได้ไปสวรรค์เป็นสัมภเวสีอยู่ แต่ไม่ยอมรับบุญเหมือนกันทั้งๆที่เขานั้นก็รู้อยู่ว่า บุญมีความสำคัญมากสำหรับตนเอง นั่นเป็นเพราะความโกรธแค้น ที่มีนั่นเอง ใจเขาโกรธแค้น ที่ถูกฆ่าตาย ที่ถูก ฆ่าโดยการทำแท้ง ความโกรธแค้นเป็นเครื่องกลางกั้น ทำให้ชาวทิพย์กลุ่มนี้รับบุญไม่ได้ สาเหตุของความโกรธแค้นมีหลายอย่างเช่น ความโกรธแค้นจากที่เคยทำร้ายกันมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือ แม้ชาติปัจจุบัน ที่ได้ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน แล้ว ได้ตายไป สัญญาณความโกรธแค้นก็ยังฝังจิตฝังใจอยู่ จึงทำให้ชาวทิพย์เหล่านั้น ติดตามก่อกวนมนุษย์ เขาโกรธแค้นไว้ พกความโกรธแค้นไว้ ชาวเทพเหล่านี้เนี่ยถูกเรียกว่านายเวร เพราะต้องจองเวรกันไปทุกภพทุกชาติ ถ้ายังไม่มีโอกาสทำร้ายก็จะติดตามวนเวียนอยู่ใกล้ๆ คนที่เขาโกรธแค้นอยู่ เพื่อหาช่องทางที่จะทำร้าย จะทำร้ายจะทำอันตราย โดยเฉพาะ คนที่ฆ่าเขาในท้องเนี่ย โอ้ มีความ โกรธเคืองแค้นเคืองมาก จะได้เกิดมาไม่ได้เกิด ถูกรีด ถูกยาพิษ อืม เนี่ยชาวทิพย์ที่ตายจากการถูกทำแท้ง จะมีความโกรธแค้นต่อแม่ผู้ทำแท้ง ซึ่งจะทำด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ความโกรธแค้นก็ยังมีอยู่ เมื่อสัญญาณความโกรธแค้นมีอยู่เด็กที่ตายจากการถูกทำแท้งก็ถือว่าเป็นนายเวร ของแม่ นายเวรกลุ่มนี้จะรับบุญได้ยาก หรือแทบจะรับไม่ได้เลย เพราะว่าเพราะวางความโกรธแค้นไม่ได้ วิธีแก้ไขก็ให้ผู้แม่ทำการขอขมานายเวรผู้เป็นลูก ที่ตายจากการถูกทำแท้งก่อน จึงค่อยอุทิศบุญให้ โดยการขอขมาว่า ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาล การขอขมาของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่เด็กที่ตายจากการทำแท้งของข้าพเจ้าบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำส่วนที่ผิดต่อเด็ก ที่ตายจากการทำแท้งของข้าพเจ้า ขอให้เด็กที่ตายจากการทำแท้งของข้าพเจ้า จงอดโทษจงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อันนี้ก็ ต้องอ้าง คุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาดลบันดาล มาช่วยในการให้ นายเวรของเรา นายเวรที่เราได้ฆ่า คือลูก ลูกที่ถูกฆ่านั้น ดวงวิญญาณที่ถูกฆ่าไปนั้นที่มีความโกรธความแค้น ด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่จะทำให้ ดวงวิญญาณนั้นหรือนายเวรนั้นเจ้ากรรมนายเวรนั้นอดโทษให้ ขออภัย กล่าวสิบรอบติดต่อกันเจ็ดวัน ไม่ต้องจุดธูปเทียน อืม อันนี้ เรื่องของเด็กที่ตายเพราะ ตัวเองทำทำแท้งไว้ มันมีบางที คนถือโอกาส เอา วิญญาณ เอาลูกกรอกเนี่ย ทางทางภาคเหนือเรียกว่าลูกกอกนะ คือ ลูกที่แท้งออกมาเนี่ย เอาไปตากแห้ง เสร็จแล้วก็เอามา ใส่ห่อใส่พกหรือเอาใส่อะไรไว้หลอดแก้วหรืออะไรยังไงสักอย่างหนึ่งนี่นะ เอามามัดห้อยคอ ให้มัน ให้มันช่วย บางคนนะ แล้วเอาไป ห้อยคอเวลาไป เล่นการพนัน มันมีอยู่ที่ ที่ภาคเหนือนะที่ที่บ้านที่เชียงใหม่ มีอยู่คนหนึ่ง โอ้ เป็น เขาเรียกว่า เจ้ามือเจ้ามือ ไอ้ลูกเต๋าเนี่ย ไอ้ลูกเต๋าเนี่ยนะ เวลา เวลาเอ่อ เล่นเนี่ยนะ เวลาเขาใส่เนี่ย เอ่อ คือเขาก็ถูกอ่ะ ใส่ถูกกันนะต่ำ ต่ำซีอะไรทำนองเนี่ยนะ ลูกเต๋ากันนี่นะ เออ ไปเที่ยวไปเล่นกัน ในงานศพหรือบางที ก็ ทั่วๆไปนั่นแหละ เวลาที่ ให้เขาได้ให้ให้ให้คนที่มาใส่นั้นได้นะ เอาห้อยคอเนี่ยเอา หันหน้าเข้าข้างใน ในในตัวเราเนี่ยนะ แต่ว่า พอ ให้เขาได้ไป คนที่คนที่มาใส่นี่นะ ใส่สูงใส่สูงใส่ต่ำเขาก็เดาเอานั่นแหละแต่ว่าเขาได้บ้างเสียบ้าง เราก็เจ้ามือนี่ก็เสียตังค์ไปแล้วเสียไปเสียไปเสียไป พอจะเอาคืน นี่นะ จะต้องขอ ลูกกอกเนี่ย ลูกกอกลูกที่ถูกแทงออกมาเนี่ยนะ เออ ช่วย ช่วยให้เขาใส่ไม่ถูก <laughs> เออไม่ไม่มันถูกนี่ก็ อ่าขอเขาพักก่อนลุกลุกไป เดี๋ยวเขาไปปัสสาวะอะไรทำนองนี้นะไปเข้าห้องน้ำ ไปถึงก็ ไปพอรับตาคนไปก็หมุน หมุนข้างหน้าออกนะ ห้อยห้อยคอเนี่ยนะแล้วก็หมุน หมุนหน้าลูกกอกเนี่ย หมุนออกข้างนอกนี้นะ ตอนตอนหมุนเข้าข้างในนะเขาจะได้พอลูกข้างนอกแล้วขอช่วยนะ ขอช่วย ก็ไปนั่ง ทำไม เขาใส่อ่ะโอ้โห มันผิดหมดอ่ะ เก็บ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 อย่างเดียว <laughs> เก็บอย่างเดียวนะ เออ ได้กำไร ได้กำไรมามากแล้ว ก็หยุด หยุดแล้วก็ ไปเข้าห้องน้ำอีกแล้วก็ หมุนหน้าเข้าข้างในอีก แต่ว่าต้องได้เยอะๆก่อนนะ ได้เยอะๆใกล้จะใกล้จะเลิกอ่ะ ใกล้จะเลิก ใกล้จะเลิกแล้วมันจะหมดเวลาแล้วอะไรทำนองนี้นะ ก็ หมุนเข้าข้างในอีก พลิกหน้าพลิกหน้าของลูกกอกเนี่ยเข้าข้างในอีก หมดเดียว หมดเวลาแล้วมั้งเนี่ย โอ้โอ้ยังยัง เข้าเข้าออกหมุน เอาหน้าเข้าข้างในแล้วก็มาเล่นต่อ มามาให้เขาใส่ต่อเขาก็ได้กันได้คืนไปบ้างเสียบ้างอะไรนะ เออ หมดเวลาก็หยุด ได้กำไร <laughs> อาศัยลูกกอก นี่ นี่แหละที่ที่ถูกแทงถูกแทงมาเนี่ยนะ แต่มันโกรธนะมันโกรธแต่มันไม่ได้โกรธ คนทำอ่ะมันไม่ได้โกรธคนที่เอาไปช่วยนะ เอาเอาไปเนี่ยนะ นู่นมันโกรธให้แม่มันนู่น แม่คือคนที่ ทำแท้งนู่นอ่ะ แต่คนนี้เนี่ยมันช่วยมันช่วยหาเงิน เอาดูไปดูมา อืม อ่าการขอขมานี้จะช่วยให้สัญญาณการโกรธแค้นของผู้เป็นนายเวรลดลง จากนั้นจึงทำบุญอุทิศ ส่วนกุศล ให้เด็ก ที่เป็นนายเวรของเขา เขาก็จะรับบุญจากเราได้ง่ายขึ้น เมื่อนายเวรได้รับบุญแล้วก็จะหยุดการก่อกวนเรา หยุดการทำร้ายทำอันตรายเรา อืม นี่นะ มีนายเวรบางจำพวกที่ตายจากการถูกทำแท้งไม่ยินยอมรับ การขอขมา จะหาทางเข้าสิงร่างกายคนที่เขาโกรธแค้นอยู่ เพื่อก่อกวนในร่างกาย ให้ได้รับความเจ็บปวดทรมาน เหมือนที่เคยกระทำต่อกันไว้ ในขณะที่เขาขอขมานายเวรกลุ่มนั้นอาจทำการควบคุมร่างกายทำให้เกิดอาการมึนปวดศีรษะคลื่นไส้ อาเจียนสั่นกระตุก เจ็บปวดตามร่างกายหรืออาจควบคุมตัวเองไม่ได้เมื่อเกิดอาการเช่นนี้ไม่ต้องตกใจ ให้ขอขมาไปเรื่อยๆจนกว่าอาการจะเบาบางลง เมื่ออาการดีขึ้นก็แสดงว่านายเวรยอมรับ การขอขมาจากเรา จากนั้น ให้อุทิศบุญว่า ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญ ของข้าพเจ้าให้ถึงแก่นายเวร ลูกที่ตายจากการทำแท้ง ที่ก่อกวนข้าพเจ้าในเวลานี้ กล่าวสิบถึงหนึ่งร้อยรอบ ไม่ต้องจุดเทียน เมื่อแก้ไขตามวิธีนี้แล้วยังไม่ดีขึ้น ให้ทำกรรม ให้ทำตามวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้สละวัตถุมงคลทั้งหมดออกจากการครอบครองยึดถือ สอง ให้เดินระลึกถึงพระรัตนตรัยวันละครึ่งชั่วโมงทุกๆวัน สาม อ่านบทรัตนปริตร สามถึงสิบห้ารอบ สี่ นิมนต์พระให้ประกาศพระปริตรตามแบบวิธีในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบหก อาตานาติยสูตร ห้า เดินท่องบทธาตุกรรมฐานสี่ทุกๆวัน หก หมั่นทำบุญบำเพ็ญภาวนาอุทิศส่วนบุญให้แก่วิญญาณ เด็กอยู่เสมอๆนี่ อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการ แก้ไขดูไปดูมาหมดเวลา เออตอนนี้มันดึก สี่ทุ่ม ตีสองแล้วที่เมืองไทยตีสอง เออไม่มี เอฟ ซี เข้ามา <laughs> คุยกับ ลูกกอก เด็กในท้อง <laughs> คุยกับลูกกอกไปก่อนวันนี้ เพื่อให้รับส่วนบุญส่วนกุศล อ่าแล้ววันนี้ก็ขอ นำรายการ เออมีข้อคิด ที่ฝากไว้ในตอนท้ายนี้ก็คือ ก่อนจะลุกเราต้องผ่านซึ่งการล้ม ก่อนจะคมเราต้องผ่านซึ่งการทื่อ ก่อนจะเก่งเราต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนมีชื่อเราต้องผ่านการฝึกตน เอาละขอนำ รายการ นาวาวังทองไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหน้า คือวันพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ตามตารางเวลาที่วางอยู่ข้างใน เอ้า มี เอฟ ซี เข้ามา ธีรศักดิ์ดวงสิริโอ้ท่านพระครู สิริ สิงหกิจวิเทศวัดพระสิงห์ยูเคสาธุครับผมหมดเวลาพอดี เออมันหนาว มันหนาวก็ครับโอ้ มันหนาวมันหนาวตอนนี้ อยู่ประเทศฟินแลนด์ อืมแต่ว่านี้แต่ว่าวันศุกร์นี้ไปสต็อกโฮล์มไปสวีเดนมาโอ้ร้อนอากาศร้อน อนุโมทนาโอ้สาธุครับผมสาธุสาธุหมดเวลาพอดีวันนี้ หมดเวลาขอ อืม เมื่อกี้ว่าถึงไหนแล้ว อืม <laughs> คัดจมูก เออโมทนาขอบคุณท่านพระครู วัดพระสิงห์ ยู เค ประเทศอังกฤษ นี่นะ อ่า ขอทุกท่าน ได้ผลจากปฏิบัติ ได้กำจัดความทุกข์พบสุขใส พลันปลอดโปร่งโล่งสบายทั้งกายใจ อยู่ที่ใดใจสงบ พบนิพพาน ขอเจริญพร